เวียร์ วิกกี้เปิดหน้าลูกใกล้คลอด เผย รูปแรกครอบครัว วันที่ 9 ธันวาคม 2565 วิกกี้ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์เผยโมเมนต์อุ้มท้องใหญ่มากๆ แล้วถ่ายภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ก่อนทายาทตัวน้อยจะลืมตาดูโลกในอีกไม่ช้านี้ พร้อมเขียนข้อความด้วยว่า Our first family photo at เวีย 19 ด้านคุณแม่แหม่มคุณแม่ของสามีก็เข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่า Beautiful love is พร้อมโพสต์เปิดภาพลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานในท้อง ทั้งภาพอัลตราซาวด์และชุดที่เตรียมไว้ให้หลาน พร้อมระบุแคปชั่นว่า May you all be happy and healthy. You are going to be great parents @เวีย19 @Vicky Explorer ด้านวิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า Mommy is so sweet. We can't wait to see you soon ค่ะ ขณะที่แฟนๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตื่นเต้นนับวันรอแล้ว เป็นโมเมนต์อบอุ่นละมุนมาก ส่วนเวียร์เองก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวเช่นกัน พร้อมเขียนแคปชั่น Fashion Set รูปครอบครัวรูปแรกครับ @VickyExplorer